ผมไม่จำภาพมันไอคิวได้ติดตาเลยที่วันนั้นเรานั่งคุยเรานั่งคุยอะไรกันตรงนั้นอะแล้วคิวบอกผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวตัวนะครับแล้วเดินเดินมาอยู่ตรงเนี้ย
อะไร
เดินมาแอบอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้คือบอก
เดินไอคิวอะเดินมาอยู่ตรงเนี้ย
ตอนหลัง
ผมไม่เกี่ยวพวกคุณหรอกครับ
อะไรของมัน มึงต่องอ่ะ
อย่างโหดอะ
ตอนไหน
ในเสียงเนี้ยเราไม่รู้เป็นปูนเดิมอะ อย่างโหดอะ
ความเสร็จแล้ว แล้วบอก ครูเบิ้มเก่งเนาะ
เสียงเป็นอย่างนี้ไปเลย
ทำปูน ทำปูนเสียงสูงได้นะ
ลองเสียงต่ำไม่ได้แล้วจ้า
ที่หนูอะ
โอ้สบาย
ต่อมันคือมันใช้มาเยอะไงมันเลยยังไม่รู้สึกสบายแต่ถ้าหยุดสักแป๊บนึงอะเราใช้อะ แล้วว่าดี
มันถึงแล้วแหละ แต่แค่แบบ หน้าจมูกมันเบี้ยวๆหน่อย ที่ครู
แต่พี่กินเนาะ
เออบอกครูก็ชอบด่า
แต่พี่กินเอ้ย
พี่เมย์เอาซอสพริก
เช้าเมื่อวาน แบบพี่คินนู้
หน่อย ซอสพริก
จริงเลย
ผมไม่มีใครโดนว่าเท่าเราแหละเดี๋ยวให้ไปฝึกภาษาไทยใหม่
เกลียดคิว
งงงงมากอะ
เกลียดคิวกดแล้วโอ้
อะไรนะ ร้องพี่คิดดู
ไม่ตอนแรก เด็ดจริงๆเลยนะเรื่องแค่เนี้ย ใครนะ แซ่บจริงๆเลยสักพักนึงมาก่อน เก่งมากเลย
ประเด็นคือ
เลี้ยงลูกมาตั้งสองคนสักพักนึง
ประเด็นหมดคิดถึงแม่
คิดถึงแม่
ทุกคนงงเลย What
อะไรอ่ะ วอนอะไรอ่ะ คือแบบเฮ้ยกำลังจะเอ
เล่นใหญ่อีกแล้ว
อ ไปมาร้องไห้ตามเลยตอนแรกเดินไปร้อนนะแถวเนี้ย ใครไม่รู้เผ็ดเชียสักพักหนึ่งคิดถึงแม่
เขาแยกตามเขาอันนี้มาห้องเราเป็นห้องซึ้งมั้งห้องแบบ
เออ
พวกเนื้อเพลงแบบ
เดี๋ยวพี่ขี้หนูซึ้งตรงไหนแล้วก็
เราหมกอ่ะหมกอ่ะ
มุก
แม่
บอก
พอพูดแม่เท่านั้นแหละมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แม่ แม่ทำไงอ่ะ ทำไงทำไมมุกรักแม่อย่างนี้
พี่ไอตัวล้อเนี่ยผมเห็นไอตัวล้อเนี่ยนั่งแบบ นั่งแบบโอ้โห แหม เราอะเรา
อะไร
นี่แล้ว
เราอะ
เราก็
แหละ
แม่กูกูไข่ กูไข่ร้อง
ครูไก่ก็ร้องไห้
กูไก่อินมาก
จะเสร็จไหมเนี่ย
นี่ของใครอะ ปูนไม่ทำไมเน็ตเหรอ
เออไม่
เออ
โอ้โหเรื่องร้ายแรงนะเนี่ย
โหดมาก
นะ
ชอบลืมอ่ะ
อ่าอ่า
ชอบลืมใส่ไว้เลยจ้ะ เวลาเสร็จทีก็ชอบลืม
อันนี้
โอ้ยโอ้โห
คิว
อันนี้คือพี่หมวยเขียนให้เหรอ
ไอ้พี่เปียโหเหรอ
เปลี่ยนหมวกอ่ะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
มันไม่ได้เขียนให้หรอก
หมวกใหม่ หมวก
มันแล้วแต่คนชอบ
ไม่รู้ผมชอบแบบนี้
เหมือนกันอะ
มันแล้วแต่ผลไม้ที่ผสม
ใช่ไหม
อ่านให้ว่าในนี้ผสมอะไรบ้าง ที่เป็น อะไรอ่ะ
อะไรอะไรมก
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
อะไรแพ้คนมีสนงเสน่ห์อะไรแพ้คนมีเสน่ห์อะไร
อ๋ออันนี้มัน
ก็ดูพี่เวเธอเคยบอกว่าเธอชอบผู้หญิงมีแค่นี้
มีซิงค์มีซิงค์สูง
ก็ไม่ได้แปลว่าแพ้เนี่ยเหรอ
ซิงค์ ไปล้างจานได้เนี่ย ซิงค์สูง
นักสูงง่วงง่วง
ซิงค์สูงแต่พี่ไม่สูง
ไม่ชอบ
อะไร
ที่เอว
แต่เวลาที่น้ำพูดไม่ได้รู้สึกดีนะรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
ตับ เอนไซม์ในตับสูง แค่นี้แหละ ของผู้หญิงมีอะไร
ผมรู้สึกว่าผมปวดแล้ว
วิตามินอี
ปวด
เจอแล้วนะ
มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้าน
เปลี่ยนชุดก่อน
อนุมูลอิสระอ๋อ
อืม
ของผู้หญิงจะมีพับทับทิมแน่เลย
อะไรนะมาริกาเหรอ
แครอท
โทษโทษ โทษโทษแมวพิมพ์ พวกผมมีข้าวไม่หมดเหรอ
แคลรี่วิตามินอี วิตามินซีวิตามินเอ คล้ายๆกันคล้ายๆกันเคยกินยังของผู้ชาย คล้ายๆกัน
ปากกาแดงขีด เรียบร้อย โอ้โหศิลปะเลย เราไปเลย เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งอะไรอ่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะคุณกลัวส่งครู
แต่งไม่เป็นอ่ะ
คุณกลัวส่งส่งพี่แมวแล้วพี่แมวหาว่าทำวันสุดท้ายมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่สวยอ่ะคุณทำยังไงไม่ผมว่าไม่เป็นอ่ะ
มาทำบ้างดีกว่า
เออ
หยิบของ นี่คือตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่เช็ด
ยังคง
จนวันนี้
ให้มุกกินให้มุกกินหน่อยมุกมาแล้ว
เธอนวดยังไงอ่ะเมื่อเช้าเขาเดินเขาเบี้ยงเลย
ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้วไปหาหมอ
กระเพกเลยเดินกระเพก
อันนี้ต้องไปหาหมอ
กาแดงเราหายไปไหน
ต้องต้องไปหาหมอเลย ทำไมต้องมีชุดนี้ด้วย
คิ้ว
ทำไมเสื้อกันหนาวสวยอ่ะ
ไม่เท่ากันฝั่งซ้าย
ทำไมผู้ชายไม่ได้ใส่สวยอ่ะ
บอกเดี๋ยวคนก็สวยอ่ะ สุดๆอ่ะอันนี้
โอ้ เขียนต่ออีกเหรอ
อ๋อ
ไปหาหมอนะ ห้าบาท
ฝากสวัสดีหมอด้วยนะ
ไปอีกแล้วเหรอวันเนี้ย
บอก
ไปแล้วเหรอเนี่ยกำลังจะไปเนี่ย
ฝากสวัสดีหมอด้วยนะ อืม
หนึ่งละ
ต้องอะไรนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สนิทกับหมอแล้วมั้งเนี่ยได้เบอร์หมอยังไง
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ซื้อได้เหรอ
คือไง
หมดเรื่องปะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ที่เขาเขียนลงความหรือเปล่า
มันเนี่ย หึ
เขียนลงความหรือเปล่า
นี่พี่เขียนเป็นนี่ไงเป็นไกด์มาแล้วมันก็อะไรของมันก็ไม่รู้อะ
อันนี้คือเขียนของพี่หรือว่าเขียนของพี่
ของคิวนะเขียนแบบพวกนิสัยพฤติกรรมพวกอะไรที่มันชอบที่ไม่ชอบอะไรเงี้ย
จ้า
มันชอบกินมาก
แต่สละเนี่ยอย่าอย่าใกล้อย่าใกล้
วันนั้นเอาสละมากำลังจะกินเห็นปุ๊บวิ่ง
อ้วกเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ชอบบอก
อร่อยไม่ชอบ
อร่อยเหรอ
เหม็น
กินสละ
จริงเหรอ แต่บางคนก็ไม่ชอบนี่นะเชื่ออะไร
อะไร
กระดิกนิ้วไม่ชอบกระดิกนิ้ว
ไม่ใช่ สาวรส แต่พี่อะชอบมาก
หมวยชอบทุกอย่างที่เป็นผลไม้อะ
เขาไม่ชอบสาวรสไม่ชอบสละ
ชอบมาก
ทุเรียนกินได้เลย
โอเค
ตอนแรกสละเขานึกว่าแบบการเสียสละอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ชอบการเสียสละ
ทุเรียนอร่อย
แม่เขาชอบกินสลัดมาก
เราก็ชอบชอบสุด
ที่มันเป็นลูกแดงๆที่มีขนๆ
ๆใช่
เหมือนละกำแต่ว่า
ที่เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าแต่ว่าแกะง่ายกว่า
อ่า
แต่ว่ากลิ่นมันแปลกๆอ้ามากงมากาบอุ้ยอุ้ย
แล้วก็เติม เติมไปเรื่อย
หลอกฟุ้งฟิ้ง
ๆเติมนู่นเติมนี่เรื่อยๆเติมจนจะเต็มแล้วน่ะ
ขึ้นไปนอนแล้ว เสื้อเสื้อผมนะตัวเนี้ย
ผมไม่ให้ปืน
เสื้อผมผมใส่แล้ว
โอ้ยมีกงมีกล้าม
ถึงเอาไปให้คุณ
ขน
เออคุณใส่เสื้ออย่างนี้ไม่เหมาะ กินกันแล้วออก
ดีนะผมเป็นคนสะอาด
พี่หมวยดูแบบสุดชิคเลยแบบ
ผมเลยไม่กลัว
บิ๊กโชว์กล้ามแขนด้วยอ่ะ
ไม่มีเลย ไม่เหลือแล้ว
คือนึกอะไรออกก็ค่อยๆเติมไปอ่ะ
ไม่
ไหนดูดิดูกล้ามดิ
ดูได้
นายยังพูดไม่ได้เหรอ
อย่าพูดดีกว่าอย่าพูดอีกเลยอย่างนี้แหละ
อีกวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่ง น่ารักอะเวลา
น้ำจะได้คะแนนเยอะมากถ้าไม่พูดเลยเลย
เออว่าคะแนนโหวตอาทิตย์
จริงเหรอ
คะแนนถล่ม
นี้มาที่หนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อะไรอะ
ถล่มเลย
เขาไม่พูด
คือน้ำไม่พูดไง
แล้วไม่พูดคนแบบชอบ
แต่น่ารักนะตอนเป็นเพื่อนทำได้
ใช่ไหม
พอพูดปุ๊บ
ผมไม่ได้รู้สึกคนเดียวเนี่ยเรื่องนี้ใช่ไหมนะ
เนี่ยเอ๊ะดูน่ารักกว่าตอนพูดเยอะเลยอ่ะ
เยอะอะ
โอ้ยโอ้โห
เป็นใบ้เหอะ
โอ้แก
ชีวิตนี้เกิดมาได้ร้องเพลงได้อย่างเดียวไม่เคยพูด
เออ
โอ้โหอย่างนั้นจะดีมากเลย
เออเก่งนะ
นี่เป็นไงเจอน้องคิวเข้าไป
กระเป๋าผมอยู่ไหนผมจะขึ้นไปนอนกระเป๋าผมล่ะ
เอ้ยอะไรติดตาอะไรติดต่อไหม อะไรติดตา
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญเลยเธอเธอได้รับได้รู้ใจของฉัน และคืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน
เหรอ เหรอ
มันวัน
และใจของฉันที่รักเธอนั้นก็ต่อกันนั้นมีเพียงสูง
คิดไม่ออก คิดไม่ออก
ไปละถึงเวลาของผมละ
นอนละสิ
ตอนแรกจะเขียนว่าจมูกโด่ง
อืม
เขียนผิดโท
Good night
ฝันดีจ้ะ
ฉันก็
เนี่ย ลักษณะเด่นตะจะบอกจมูกโด่งเขียนผิด
เอ้เดี๋ยวไปซ้อมดิ
กลางคืน
ก๊อปอะ
อีกขีดหนึ่ง
ก็มันมีสองขีดแล้วนี่ไงโอ้โห
สองยังไง
Because of you
บุคลิกเขียนยังไงอะ
บอใบไม้สระอุคอควายลอลิงสระอีกอไก่
ถูกเหรอ
อืม
นั่นแหละ
พี่เอ
ดูแปลกๆนะ
มาเขียนอย่างนั้นแหละมันไม่แปลกหรอก
ชอบอันนี้ ตอนแรกอะแปลไม่ออก
ควายสองตัวเปล่า
ตัวเดียวก็พอปะ
Fashion Music Love ไอ้เราก็
ตัว
อะไรคือ Fashion Music Love แล้วพี่แปลเป็นคำคำแต่ไม่รู้จันว่ามันเขียนเรียงกัน
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว พี่ภูมิ
เวลาเรียนไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยใช่ป่ะ
Fashion Music Love
ไม่ใช่เลย
อืม
เพลงที่เป็นเกี่ยวกับตามกระแสหรอ
ก็จะไม่รู้ เพราะว่าจริงๆเป็นคน
คอควายตัวเดียวคอควายตัวเดียว ไปเถียงหวยสิ
ชื่ออะไรนะชื่ออลังการมากเลยชื่อหมาชื่อแมว
หน่อย
แมว โวคาโดคาเลวาโบโบ
วอดก้า โฮคาโดเลย
มีนามสกุลด้วยนี่
เข้มสะกดยังไง
สระเอขอไข่ไม่โทมอม้า
อะไรนะ ชิชุกะชิชุ ชิชุชุด้วยเหรอ
ชิสุปะ
ชิวาว่าไหม
ชิวาว่า
อ่ะ
ที่หัวหัว
ชิวาว่า
ชิ
จริงเราเขียนภาษาอังกฤษแล้วไม่เขียนแล้วภาษา
สเปคก็สเปคใช่อ่ะสเปคเขียนเงี้ยเหรอ
เขียนนี้
อืม
อ่ะแล้วพี่เขียนไง
มีโรมีโรเคด้วยใช่ไหม
สปีก
ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ไงสเปค
เนี่ยเออที่ที่คิวบอกเนี่ยคืออันนี้ หมายถึงภาษาไทยอ่ะ
เฮ้ยพี่จับมือหน่อยดิ เก่งกัน
ก่อนนะ
เป็นไรอ่ะฉันเขียนสเปคไม่ถูกอ่ะ
อ่านมันตองอ่ะ เนี่ย
มันมีตัวอะไรอย่างนี้ไหม
หาหมอเหอะ
มีไหม
จริง
ไม่มีเลยเหรอ
จิตแพทย์อ่ะ
เหมือนจะมีเลยแม้แต่ขูชัก
อะไร
การศึกษาอ๋อหรอ
ไม่เอกหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ชอบเลย
ขนลุก
เธอคิดดูดิพี่ภูมิอ่ะเขาเป็นคนเป็นคนที่โกรธง่ายคิดดูดินี่โกรธ
จริงๆเราคงกดง่ายนะ
นี่โกรธเหรอ
อืม
อะไรวะเฮ้ย